สวัสดีนะทุกคน คุณเขาเอารถไปล้างนะ แล้ววันนี้คุณเขามีงานแค่ตอนเย็นนะทุกคน ถ่ายทัวร์มาลงนะ ถ้าใครยังไม่ดูตามไปดูนะทุกคน ช่องโมโนยี่สิบเก้า
ชัวร์มาแล้ววันนี้พี่จอยเป็นมีพลอานนท์นะคะนายน้อยนิกกี้แล้วก็คุณแม่เป๊กกี้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ วิค่ะสามสิบวิค่ะ เข้าเลยนะคะ ไม่มีสปอนนะคะ
ไม่กิน
อ้าวทำไม
ก็ให้แม่กินไง
นี่พี่นิกกี้ตักให้นะคะ เธอต้องกินแล้วล่ะ นิกกี้คือจริงจัง จริงจัง นายน้อยก็คือคิวน้อยอยู่แล้ว แต่วันนี้จริงจัง มาเพื่อกิน
พอเลิกงานแล้วมีไปฟิตเนสด้วย แล้วตอนคืนคุณเขามีไลฟ์ด้วยนะทุกคน ไลฟ์กับฮาน่าแล้วก็โอเนล เราลงไว้แล้วนะ ก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าใครยังไม่ดูตามไปดูกันได้
เมียแล้วล่ะเพราะพี่โสดมาปีนึงพี่แบบ
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคนบ๊ายบาย
เหนื่อยจัดเลยอะ